สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 3 สิงหาคม คุณได้Hermit ส่วนเขาได้สี่เหรียญนะคะ วันนี้คุณกันย์เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาส่วนตัวเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเรื่องที่ต้องคิดอะนะ อาจจะเป็นเรื่องซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเรื่องงานก็ได้นะคะ เวลาที่จะให้แฟนก็น้อย แล้วก็คู่ไหนถ้าเกิดว่ามีปัญหาผิดใจกันอยู่เมย์มองว่าคุณกันย์ยังไม่อยากคุยวันนี้นะ แฟนคุณได้สี่เหรียญอันนี้ถือว่าดีนะคะ เรื่องการงานอะไรก็มีความมั่นคงมีเงินเหลือเก็บ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็เห็นคุณค่าในความรัก เห็นคุณค่าในตัวคุณนะ มีไพ่ yes นะคะ แล้วก็ไพ่ keep an open mind ถ้าอยากที่จะไปต่ออยากให้ความสัมพันธ์มันดีกว่านี้ ก็ต้องมีการปล่อยวางนะคะ แล้วก็เปิดใจมากขึ้นเนาะ ต้องยอมรับในตัวตนของกันและกันนะคะ yes ก็หมายถึงว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ มันมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ คนโสดสนิทช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้มองหาใครเลยนะคะ แต่จะมีคนที่เขามีความจริงใจ แล้วก็จริงจังเนี่ยเข้ามาในชีวิต ยังไงก็ลองเปิดใจดูนะ